เย้ ว้าว โอ้ ฉันแค่เวลาเธอ โอเค Happy New Year Merry Christmas ก่อน แค่นี้เอง เอามาดูพลุกับเขาด้วยเหรอ ป่ะ ตอนนี้บีบี้ก็อยู่กันที่ สะพานพุทธ นะคะ คนก็มาดูพลุกันหลั่งไหลเลยนะคะ จบแล้ว มีอีกรอบหนึ่งนะคะวันที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบ ป่ะ มีอีกไหมคะหรือว่าหมดแล้ว <laughs> ตรงนี้คือสะพานพุทธ คนมาดูพลุกันอย่างหลั่งไหล
สวยเฉยๆผู้ที่ขึ้นไปโดยไม่มีอะไรบัง
นี่นะคะ คนก็ลงมาจากสะพานพุทธ เราคงอาจจะไม่ได้ขึ้นไป ไป ประมาณนี้ หน้านั้นก็เป็นสะพานพระปกเกล้า โหคนเยอะมาก นะคะ มาดูพลุกันใช่ไหมล่ะ หลากหลายเลย ป่ะ ไหนๆก็มาสะพานพุทธทั้งที เพื่อนๆก็ซื้อดอกไม้ที่ปากคลองแล้วก็มา ถ่ายรูปกัน บริเวณ สะพานพุทธนี้นะคะ เดี๋ยวบีบี้บอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งมันมีอีกรอบหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ อันนี้สะพานพระพุทธยอดฟ้าเคยพามาแล้ว ข้ามสิคะ ค่ะ ไป ทำไมถึงปล่อยให้ข้างเดียว ไป ขึ้นมาดูสีสันนะคะก่อนวันคริสต์มาสและปีใหม่ ข้างหน้านั้นเรือสำราญ เรือ
ใส่เพลงอะไรโพลีแคท
ข้างหน้านั้นก็ที่เป็นเจดีย์สีขาวอะคือ วัดประยุรวงศาวาส อยากให้มีอีกเนาะ ไป ค่ะค่ะ ไป เรือเต็มเลย อุ้ยขอโทษค่ะ อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา ไป เห็นบ้าง ประมาณนี้แหละ มีประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวไปหาข้าวกิน ก่อน โอเคค่ะเพื่อนๆ พี่พี่ขอเดินแค่นี้นะ ด้านบนนี้ก็มี กับของขาย ไป โอ้ไส้กรอกอีสานก็มี ป่ะ ข้างบนนี้ก็มีพวกของขายอยู่นะ โอเคค่ะ มีประมาณนี้โหคนเยอะมากเลย เฮ้ยมาเดินดู ปากคลองตลาดนิดหนึ่ง ปากคลองตลาด บีบี้ก็เคยพาเพื่อนๆมากันแล้ว นะคะ ป่ะป่ะ
นั่งกินที่ร้าน จะเดินไหนแป๊บเดียวก็ไปแล้วกินให้หมดอ่ะ ที่เราผู้หญิง ไม่ได้ผู้ชาย
โอเคค่ะ ก็มีกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับงานวิจิตรเจ้าพระยาที่สะพานพุทธนะคะ ก็ยังมีอีกรอบนึงนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ นะคะ เพื่อนๆก็ไปดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ